ตอนนี้ session cornering นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อคืน คือ ซี สี่สิบสาม AMG ครับ คูเป้ประกอบในประเทศ ขอเล่นในโหมด Sport Plus ก่อนละเอ้ยสปอร์ตก่อนแล้วกันนะครับ สปอร์ตเลยก็ได้เฮ้ย Sport Plus เลยแล้วกันครับ เราไม่ได้เบรกครับลืม <coughs> ขับดีครับ <coughs> เสียงเครื่องยนต์เร้าใจ ผมว่าใกล้เคียงก็ใกล้เคียงเดิม แล้วก็ handling อะไรก็สวยงามครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ขับง่ายครับ สี่สี่สาม นี่ ให้ความมั่นใจดีครับในโค้ง เดี๋ยวไปดูกันใน station ต่อไปครับ ว่าจะมีอะไรสนุกๆให้เราดูอีก แต่ใช้ได้ครับเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเกียร์ smooth ครับ ขับสบาย เป็น <coughs> รถแรงที่ <coughs> โทษครับ คือเป็นรถแรงที่ขับได้ดีแล้วก็สบายไม่ได้เครียดอะไร เดี๋ยวไปดูกันต่อไปครับ ซี สองร้อย คูเป้ครับ AMG ตัวใหม่ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบครับ ไปดูกันครับกับมอเตอร์คาน่าว่าผมจะทำเวลาได้ดีขนาดไหน พร้อมนะครับ ไป โอ้โหมันอืดจังวะ โดดไหมเนี่ย โอ้โหเลย
โอเคดีครับดีครับ
มาตอนนี้มาถึง station ที่ตื่นเต้นอีก station หนึ่งก็คือ เอ่อเป็นเซเอ่อ station คือ lane change ครับ คือ high speed lane change ในกรณีที่เราขับมาด้วยความเร็วสูงพอสมควรแล้วเราเจอสิ่งกีดขวางให้เราหักหลบโดยทันทีซ้ายขวาแล้วก็ตั้งตรงโดยที่ไม่เบรกครับ ไปดูกันครับกับในตัว ซี สี่สิบสาม ตัว โฉมก่อน facelift ครับ โหเสียงลั่นครับ สี่สิบสาม ผมว่าตัวใหม่กับตัวเก่าเสียงลั่นก็พอๆกัน
ขอพวงมาลัยให้มันตื่นเต้นกว่านี้นิดนึงนะครับผมอ้าวเชิญครับเชิญครับ
อาจจะตาเราแล้วนะครับ ขวาซ้ายขวา ไป โอ้โหสุดยอด ครับดิบเข้าไปทั้งโค้งเลยเมื่อกี้ <laughs> รถมันขวางไงนะเมื่อกี้มันขวางเลยอะ โอ้โห คือ instructor บอกครับว่า หักเข้าไปเลย
แม่อร่อยจริงๆนะครับอร่อยจริงๆครับเยี่ยมมากนะครับมาครับมา
หักเข้าไปคมๆ มันจริง
กลับมาครับกลับมากลับมาเลยครับกลับมาที่จุดเริ่มต้นเลยครับ
ในความรู้สึกเมื่อกี้เหมือนรถมีอาการโอ้โหขวางทั้งลำแต่ระบบ
ต้นเลยนะครับผม
อี เอส อี เอส พีครับอย่างที่บอก
เดี๋ยวเราทำกันคนละสองรอบนะครับเราทำกันคนละสองเที่ยวนะครับแล้วเราสลับคนขับนะครับ
จัดแจงให้เลยครับเหมือนจะลดความเร็วอัตโนมัติให้แล้วก็
สำหรับท่านที่มีน้ำใจงดงามนะครับผมขับสองรอบแล้วจะมาสลับ
เราสามารถควบคุมรถ อยู่ในร่องในรอยได้ง่ายขึ้นครับ
รับเพื่อนที่อยู่ในเต็นท์สีขาวเนี่ยก็ขอเรียนเชิญนะครับ
Braking and Swerving ครับเบรกแล้วก็หักหลบ เพื่อทดสอบระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบ อี เอส พี ฮะ รวมไปถึงฝึก Reaction Time การตอบสนองของคนขับครับเมื่อเจอปฏิกิริยาฉับพลันที่จะต้องรับรู้แล้วจะต้องเลี้ยวไปตาม
อ่าโอเคดีเลยนะครับนี่คือเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ไฟจราจรที่บอก
นะครับ คือโดยธรรมชาติเนี่ยเราเบรกเต็มแรงก่อนอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ คันต่อไปเชิญได้เลยครับ มี
ผมจะขอเดาว่าซ้ายนะครับ
เหมือนแอบเบรกก่อนด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเข้าไปเร็วด้วยแล้วเอ๊ะไฟมันไม่ติดสักทีนะครับ
ไปครับ ขวาอีกแล้ว
โอเคดีมากเลยนะครับ ครับ
โอเค
เดี๋ยวทุกคันค่อยๆกลับมาได้เลยครับ
ไปครับ คันนี้ ซี สี่สิบสาม AMG Coupe ครับ แต่เป็นตัวเก่านะครับ กับรอบสนามช้าง International ครับ ไปดูกันเลย ว่ามันจะมันขนาดไหน เราอยู่ในโหมด Sport Plus ครับ ระบบเกียร์มันก็ฉลาดครับ พอความเร็วลดลงก็ทำ Rev Matching ให้ ตบเกียร์ต่ำรอเพื่อจะให้เราสวนคันเร่งขึ้นไปเพื่อดึงแรงบิดออกมาใช้ในรอบต่อไปเร็วๆยังไปกัน soft ๆอยู่นะครับ เพื่อให้กรุ๊ปตอบกรุ๊ปก่อนหน้าเราให้ห่างกันมากขึ้นเพื่อความปลอดภัย เอาโค้งความเร็วครับ ซ้าย balance ในการเข้าโค้งของ C สี่สาม Coupe เนี่ยเป็นกลางครับ รถ balance สวยมาก ขับดีมากครับ เนี่ยแรงมากด้วยครับ เวลากดคันเร่งเรียกแรงบิดขึ้นมาเนี่ยโห balance สวยจริงๆ ด้วยขนาดที่กำลังเหมาะครับ ในส่วนตัวผมผมชอบมากเลยเนี่ยเข้าโค้งได้แบบดีมากไม่เครียดเนี่ยเบรกก็ดีครับ ลองเล่นเป็น manual ดูบ้างนะครับ มันอยู่ที่เกียร์สี่ ลงมาสองดูครับ เปลี่ยนเกียร์ได้ ตามนิ้วดีครับ โอ้เปลี่ยนเกียร์ไม่ทันครับมันเลยสะอึกงั้น ถึง red line ไม่ยอมเปลี่ยนเกียร์ มาสามดีครับ ตอนนี้รู้สึกตามเกาะกันหมดเลยครับทั้งสองกลุ่มมันก็เลย ใช้ความเร็วกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่โดยรวมเนี่ย ซี สี่สิบสาม เนี่ยเป็นรถที่ขับดีจริงๆถ้าในแง่ของ performance ในการขับในสนามแข่งคุณเอาไปซิ่งอยู่บน ท้องถนนหรือไงเนี่ยโหมันเป็นรถที่ตอบโจทย์ได้ดีมากครับเนี่ยเข้าโค้งออกโค้งดีจริงๆ balance สวยแล้วไม่เครียด น้ำหนักพวงมาลัยเบากำลังสวยเลย
เดี๋ยวเราจะทำการสลับรถนะครับ สลับรถแล้วก็ out and in นะครับ สลับรถแล้วก็ out and in นะครับผม
จบไปครับกับ ซี สี่สิบสาม AMG ตัวเก่าครับก็ เป็นรถที่ขับได้ดีน่าประทับใจตามมาตรฐานของเขาอยู่แล้วไปครับกับ ซี แอล เอ สี่สิบห้า AMG ครับคันนี้ก็รู้จักกันดีเพราะเคยเอามา test ใน
ครับเข้าโค้งหนึ่งครับ
foc drive กันแล้ว
เราจะเพิ่มความเร็วต่อเนื่องเลยนะครับ
แต่ตอนนี้อยู่ที่สนามบุรีรัมย์ครับช้าง International Circuit ไปดูครับว่ามันจะมันกันขนาดไหน โหจริงครับคันนี้รู้สึกได้เลยว่ากระชุ่มกระชวยมาก
ผ่านซุ้มเหล็กนะครับ ผ่านซุ้มเหล็ก
ตามเท้าเลย
ชิดซ้ายนะซ้ายสุดครับซ้ายสุด
ตามใจเรานึกเลย อยากให้ไปเร็วแค่ไหนก็ไป
ซ้ายเยอะๆเลยนะครับเริ่มเบรกที่ประมาณซ้ายสุด
โหแรงมากครับ
ความเร็วต่อเนื่องครับรอกลางโค้งครับ
เบรกโหเบรกก็ให้ความรู้สึกดีครับ โอ้มี Refa Matching ให้
ได้คันเร่งออกจากกลางโค้งนะครับ
โหเกาะมากครับ
ไล่
แรงจริงครับแรงจริง ให้ความรู้สึกเลยถ้าให้เทียบกับตัว ซี สี่สิบสาม เนี่ย ผมว่า เอ สี่สิบห้า ตัว ซี แอล เอ สี่สิบห้า นี่มันมีความเร่าร้อนกว่าพอสมควรเลยฮะ
ลดความเร็วลงมาครับ
แล้วด้วยน้ำหนักรถที่เบาเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า control รถอะไรง่ายครับ
อ่าเบรกหนักที่โค้งห้านะครับเบรกหนักที่โค้งห้า
โอ้เนี่ยครับเบรกนิดนึงแล้ว
อย่าเพิ่งปล่อยเบรกนะครับเลี้ยวเข้าไปแล้วค่อยๆปล่อยเบรกครับค่อยๆคลายน้ำหนักเบรกทีละน้อย
ตกไป เบรกหนักครับ
เราใช้ความเร็วคงที่ครับ ออกมาชิดขวานะครับแล้วดึงกลับมาซ้ายทีนึงครับตรงนี้ใช้ความเร็วคงที่ จนกระทั่งถึงด้านบนนะครับ
โอ้ดีครับเนี่ยฮะเข้าโค้งเกาะโค้งไปนี่
ผ่านบนเลี้ยวขวานะครับ
balance ดีจริงๆ
ใช้พื้นที่เต็มนะครับมาถึงโค้งแปดนะครับอันนี้เบรก
โอ้ดีดีมากดีมากๆ
ไม่หนักมากนะครับแต่เบรกต่อเนื่องครับผ่านโค้งเก้าปั๊บ ปล่อยเบรก
เบรกก็ดีครับดีสุดๆ feel เบรกนี่ถ้าเทียบไม่ติดเลยครับกับคันเมื่อกี้ C สองร้อยธรรมดานี่โหเทียบไม่ติดเลย
โค้งเก้านะครับตรงนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ
โค้งนี้ใจเย็นครับตามที่ instructor บอกค่อยๆเลี้ยวครับ
พยายามชิด apex ก็ได้นะครับชิด apex ก็ได้นะครับ ตอนนี้วิ่งห่าง apex มากเลยนะครับ
โอ้ดีดีดีจริงๆครับ ตัดตรงเลยครับตอนนี้
โอเคโค้งสิบสองครับ
โอ้ย
เบรกต่อเนื่องครับเบรกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ถึงจุดเริ่มเลี้ยวนะครับค่อยๆคลายน้ำหนักเบรกออกครับตัดโค้งเลยครับ
แรงจริงๆ สะใจมาก
ตัดขอบขาวฟ้าออกมา
คือเอาความสะใจผมว่าซีแอลเอ
โอเคดีครับก็ให้ขึ้นพวงมาลัยนะครับคลายพวงมาลัยออกมานะครับ
นี่สะใจกว่าซีสี่สิบสาม ครับ ตอบได้ตอนนี้ตอบได้ชัดเจนเลย
ชิดซ้ายไว้ครับชิดซ้ายชิดซ้ายครับชิดซ้ายครับชิดซ้าย
โอ้โหฟังเสียง พบ โอ้โหดูดิฮะ
แล้วเบรกที่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับ อ่าเลี้ยวตัดโค้งออกไปครับแล้วค่อยๆแตะคันเร่งครับจากกลางโค้งครับพร้อมๆกับขึ้นพวงมาลัยคลายพวงมาลัยออกไป
เบรกไว้ครับ
อย่าไปขืนไว้นะครับเวลาขืนปั๊บเนี่ยข้างหน้ามันจะเกิดอาการ
โอ้โหเนี่ย
understeer หรือว่าหน้าไถนะครับขาออก เราจะ
ขับมันจริงๆสุดยอดครับคันนี้
ใช้ความนุ่มนวลนะครับทั้งตอนที่เลี้ยวเข้าไปในโค้ง
เอาไปสี่ดาวครึ่งเลยโหขับดีมาก มันก็จะจี๊ดกว่านะครับถ้าอยู่ใน body เอ สี่สิบห้าเนี่ย
เบรกลงมาก่อนนะครับสายตามองเข้าไปกลางโค้งนะครับพอเริ่มเลี้ยวปั๊บค่อยๆคลายน้ำหนักเบรกจนกระทั่ง
ก็ถือว่าโหขับดีจริงๆ โหเบรกกัดนี่แบบวืดรู้สึกเลยพวงมาลัยนี่
ความเร็วได้แล้วนะครับที่กลางโค้งก็ค่อยๆเติมออกมาครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนทุกคนกำลังขับ One Make Race ไงงั้นเลย
สี่นะครับโค้งสี่เราจะตัดเข้าไปเหยียบขาวฟ้านะครับตัดเข้าไปเหยียบขาวฟ้านะครับกลางโค้งนะครับฝั่งซ้าย
มันมาก
แบบรถนำตัดเข้ามาเลยครับ
เนี่ยตัดนิดนึง เกาะไปฟื้บกด โอ้โห ดีจริงๆดีจริง โอ้โห pre-safe ทำงานเลย
ครั้งหนึ่งนะครับโค้งเก้านะครับ เบรกมาพอถึงจุดเริ่มเลี้ยวนะครับ ตรงนี้จะไม่มีการกระชากนะครับ ค่อยๆค่อยๆหมุนพวงมาลัยเข้าไปหานะครับ apex นะครับก็คือจุดที่เราวาง pylon เอาไว้ให้นะครับ ตรงนั้นต้องชิดนะครับรถเนี่ยต้องชิด pylon เลยนะครับเข้าโค้งครับ แล้วก็เข้า pit ครับรอบนี้
สุดยอดครับ โอ้โห เอาไปเลยครับ สี่ดาวครึ่ง คันนี้ ถ้าเป็น saloon ขนาดเล็ก แล้วก็พลังแรงเนี่ย ซี แอล เอ สี่สิบห้า นี่คือสุดๆครับ ถ้าคุณชอบทรงเก๋ง saloon สี่ประตู แต่ถ้าเอาสุดขึ้นไปอีกก็ไปเล่นตัวแฮชแบ็กคือตัว เอ สี่สิบห้า ครับ สุดยอดครับ เอาอยู่มากครับ ทั้งๆที่สนามช้างเนี่ยเป็นสนาม high speed ด้วย เครื่องยนต์บล็อกนี้พิสูจน์เลยว่าสี่สูบเทอร์โบยุคนี้แรงจริงๆครับ สุดยอด